สองยกผ่านไปครับนี่คือภาพช้ายกที่สองที่ผ่านมาธนูเงินเป็นฝ่ายกระชับพื้นที่ต่อยหมัดหนึ่งสองครับ ยังไม่เน้นยังไม่จัดแต่ว่านี่ฮะซ้ายมาขวาคืนหัวขวาคนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่างครับ ยังไม่จากยังไม่หนียังไม่ห่างไปไหนเลยครับ ศรีสะเกษหัวหน้าทีมด้วยกันก็จริงแต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีการันตีกันถึงคุณภาพการันตีกันถึงเกมที่สู้วันนี้เลย
ไม่มีใครยอมใครครับ จะเป็นเงินก็กระเป๋าใครกระเป๋ามันครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องห้ำหั่นกันเต็มที่ครับตามกรอบตามกติกามวยไทยครับนี่คือห้ายกเต็มรูปแบบนะครับชกสามพักสองชกกันห้ายก
ได้ลอยกว่าแล้วครับรูปร่างสรีระของบั้งไฟโก้ ฉายอยู่ข้างหน้าหวดขวาหลังมา ธนูเงินจี้เข้าไปครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับกระดูกมวยในโชคโชนนะ ชกมาเยอะแล้วครับผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาด้วยกันทั้งคู่ฮะ ถือว่าบูมสุดๆแล้วครับวงการมวยของจังหวัดศรีสะเกษในยุคนี้ครับ
ขยับเข้าไปครับซ้ายหน้าไปครับแทงเข่าขวามาถีบซ้ายครับ ก็มีดรช้างอภิชาระยับศรีแหละครับแล้วก็คุณอุทัยทัพทาสาครับจะไปสร้างสีสันในช่วงต้นเดือนนี้
ครับ ครับสองเมษาครับจะลงซุปเปอร์ไฟท์อ้าวเดิน ไม่มีเกียร์หลังแล้วครับกางเกงสีแดงธนูเงิน ถีบซ้ายหน้าดันเข้าไปถีบคืนครับบั้งไฟโก้
อืม
ไม่ยอมคุณอยู่แล้วครับถีบมาถีบคืนนวมแต่นวมนวมแต่นวมเตะมาก่อนเลยครับบั้งไฟโก้
ขยับเดินต่อนะครับธนูเงินครับ ถีบซ้ายนำไปก่อนครับเบิกทางครับเอาหวดขาสิครับขยับแล้วอุ้ยออกซ้ายสวยครับทางด้านของบั้งไฟโก้
อ๋อดู
ขยับเดินต่อครับ
อ๋อดูครับมาต่ออย่างนี้ได้ใจพี่น้องแฟนมวยครับ แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมเจาะไปเรื่อยๆบั้งไฟโก้นี่นิ่งครับจังหวะสอง เน้นคำใหญ่ๆครับบั้งไฟโก้น้ำเงินได้สูงได้ลอยหวดขวามาและถีบฉากออกไปครับ
แน่ทำได้สวยนะครับเตะขวาและถีบซ้ายครับ ออกซ้ายหน้าครับบั้งไฟโก้ ถือว่าแผนยังอยู่ในเกมของตัวเองทั้งคู่ครับออกซ้ายหน้าไปเจอขวาคืนครับ ธนูเงิน เริ่มเตะสูงขึ้นครับถีบซ้ายจังหวะที่บั้งไฟโก้จะต่อย
เป็นยกที่สามครับทางโค้งฮะถ้าวิ่งก็ทางโค้งอ่ะสี่ร้อยเมตรนวมแต่นวมมาโอ้ขวาคนละที มวยขวาก็ขวามาขวาคืนเอาละครับยังไม่มีใครยุบยังไม่มีใครเจ็บให้เห็น
ขยับไปเรื่อยครับอ๋อแล้วครับขาอีกแล้วครับเอาถีบคืนครับบั้งไฟโก้ ขยับ
โอ้โหคู่ขี้มากครับ เกมเบียดฮะดูฮะ เจาะ เกมรุกธนูเงินนะเกมรับบั้งไฟโก้หวดขวา โอ้ก็ถีบขวาออกไปดอกหนึ่ง
อ่า ขยับไปต่อครับธนูเงิน หวดไม่หวดครับหวดไม่หวดถีบซ้ายนำไปก่อน ถีบซ้ายคืนครับนี่มันจะไปยากอะไรครับถีบมาถีบคืนจะสับศอกตั้งแขนดีครับเนี่ยครับกำลังแขนต้องดีด้วยครับจังหวะไล่แขนแบบนี้
โอ้สภาพแวดล้อมดีมากครับ แต่ละดอกแต่ละเม็ดออกไปนี่เสียงเชียร์เต็มสนามครับไปพร้อมเสียงเชียร์ทั้งสองมุมฮะถีบซ้ายนำครับธนูเงินบังไฟโก้หวดขวาอีกแล้วครับถีบซ้ายโอ้ยังยังไม่จากไปไหนครับคู่ขี้อยู่ครับ
ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยกาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผงตราโฟกัสคอฟฟี่ชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดแล้วก็ปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพสนใจติดต่อโฆษณาก็โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ห้า เก้าคุณคำจันทร์สาวคำเขต
เอาละครับ คู่แรกคู่เปิดหัวนี่เป็นเรื่องของเมืองศรีสะเกษเลยครับเพราะว่านักมวยทั้งสองมุมเนี่ยอยู่ในทีมของศรีสะเกษทั้งสองมุมแล้วครับแต่ด้วยศักดิ์ศรีเหมือนที่ผมเรียนแล้วครับ ยกต่อไปเป็นยกที่สี่ มุมแดงธนูเงินน้ำเงินบั้งไฟโก้
อ่ากระชับพื้นที่ไปเรื่อยนะครับบั้งไฟโก้ขอขยับเดินบ้างครับเอาแทงเข่าขวาดีครับโอ้โหสวยงามธนูเงินถีบซ้ายครับเอาเตะขาครับธนูเงินแล้วก็ถีบซ้ายครับบั้งไฟโก้ถึงตัวถึงตัวพยายามจะขวางนะครับบั้งไฟโก้เอาธนูเงินคล้องได้ก่อนครับแล้วก็ทำอะไรกันไม่ได้
อ๋อลงทุนต่อครับ ออกสตาร์ทมายันยกสี่ตอนนี้นะทรงเดิม เดินหน้าไม่มีหลังครับ โอ้บังไฟโก้เลือกครับเลือกเล่นครับเลือกจังหวะวางขวาครับดูฮะ เน้นเน้นขวาอีกแล้วครับ
ขวาไปขวาคืนครับ ขยับเข้าไปครับธนูเงินครับ เอือครับออกไม่ออกครับแม่พยายามจะตัดลำตัวครับเจอถีบทำลายจังหวะ อาเตะขาครับแข้งขวาสูงครับบั้งไฟโก้ ธนูเงินหมัดขวาครับเตะขาครับซ้ายมาเจอขวาโต้
เอาใครจะออกอาวุธเข้าตากรรมการครับบั้งไฟโก้ถีบธนูเงินบี้เข้ามาจี้เข้ามาธนูเงินนวมแต่นวมนวมแต่นวมต่อยมาคนละหมัดขวาอีกแล้วครับบั้งไฟโก้ธนูเงินก็พยายามโต้ขวาจะถีบถีบแล้วเดินมาโดนถีบคืนครับ
อ่ามันจะไปยากอะไร มามาแลกกันครับแม่จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายโต้ครับเตะหลุดครับโดนหมัดขวาบั้งไฟโก้เตะขาไปครับธนูเงินแล้วในในดูซิเอ้าหวดขาครับธนูเงินครับ แม่ทีมงานนี่สั่งเดินเร็วอุ้ยไปโดนแข้งขวาของบั้งไฟโก้
ไม่รู้แล้วครับไม่รู้แพ้ชนะแต่ได้ใจแล้วครับคู่นี้อาแล้วเริ่มถอยช้าลงไปมีศอกงัดแล้วบังไฟโก้ธนูเงินเข้าไปใหม่จี้เข้าไปครับกาดต้องสูงครับมาหลวมไม่ได้บังไฟโก้มีศอกมาแจมแล้วจังหวะจะวางขวาแต่ว่าธนูเงินก็ปิดทางมวยไว้เหมือนกันครับทีบอีกแล้ว
ถีบซ้ายดักเอาไว้ครับ เตะไม่เตะเตะไม่เตะเอาเตะขวาครับ ขยับเข้าไปต่อครับธนูเงินพยายามจะต่อยล่างแล้วขึ้นบนได้แข้งขวาครับ แม่ความถี่ต้องมาแล้วครับอาแล้วครับคืนด้วยซ้ายหน้าเหมือนกันครับธนูเงิน
จังหวะดักครับ ดักเตะขวา นี่ฮะเตะขวายกบังไว้ก่อนธนูเงินแล้วถีบขวาไปดอกหนึ่งครับบังไฟโก้ถีบไปสองครั้งแล้วธนูเงินจี้เข้ามาใหม่ เจาะไปเรื่อยๆครับเป็นการนำร่องด้วยโอ้ยลูกนี้ชาร์จด้วยเข่าซ้ายครับ
อืมเป็นเข่าหน้าแบบไม่ต้องจับเลยนะครับทำได้สวยเลยครับบั้งไฟโก้ครับ ยุ่งแล้วครับธนูเงินครับเตะไม่เข้าครับบั้งไฟโก้ยกบัง ถีบซ้ายครับบั้งไฟโก้ธนูเงินหั่นขาครับ แข้งซ้ายครับแยบซ้ายเอาไว้ครับบั้งไฟโก้เตะซ้ายมาเจอขวาคืนครับ
โอ้โหเกือบนิดเดียวครับขึ้นบนอีกนิดหนึ่งนะซอกคอพอดีแล้วลูกเตะขวาของธนูเงินดันเข้าไปครับพยายามจะเข้าดูเหลี่ยมในบ้างครับธนูเงินหมดยกที่สี่มาการบ้านงานเข้าทั้งสองมุมแล้วครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส โดยการสนับสนุนของ เอส เค เอส Empire ยาคลิกคูและก็พับเบรกคอมแพค ดูจังหวะตัดลำตัวครับของธนูเงินเตะขวายัดมาครับ ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเสียบซ้ายนี่เสียบสวยเลยครับของบั้งไฟโก้แล้วก็เตะขวามาธนูเงินพยายามเตะสูงนะครับเนี่ยครับทีมงานสจารุวรรณครับแล้วก็เกียรติชัชนันท์ครับเชียร์ที่มุมแดง
ครับ นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์พลเอกยุวนัทสิริ สิริยกุลณอยุธยาจะจัดงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ให้กับสมาชิกอดีตนักมวยเก่าทั่วประเทศพร้อมมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของอดีตนักมวยเก่าที่เสียชีวิตแล้วด้วยครับงานนี้ทางด้านเสี่ยหนุ่ยอเนกจิตตขจรเกียรติก็จะนำกาแฟโบราณมาบริการแขกผู้มีเกียรติด้วยเสาร์ที่หกเมษายน สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปที่สโมสรทหารอากาศบางซื่อครับ
อ่าเป็นคนดีมีน้ำใจอยู่แล้วนะครับทางด้านของเสี่ยหนุ่ยกาแฟโบราณครับ งานขึ้นบ้านใหม่ผมนี่ก็นำไปบริการแขกเรือที่มาร่วมงานกันตั้งแต่เช้าครับยันค่ำเลยครับ
ครับ เที่ยวนี้ก็งานของสมาคมกีฬามวยอาชีพประเทศไทยครับ สโมสรทหารอากาศบางซื่อครับบ่ายโมงเป็นต้นไปหกเมษายนครับ
เตะขวาครับบั้งไฟโก้ดักเอาไว้ครับเตะขวาคืนครับธนูเงินต้องเร่งแล้วนะครับเกมของธนูเงินมันบีบเหลือเกินแล้วครับ เอาละครับแข้งซ้ายสวยครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดขวามาขวาโต้ซ้ายไปครับ
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับยังไม่มีอะไรแน่นอนนะตราบใดที่ยังไม่ได้ยินเสียงระฆังยกที่ห้ายกสุดท้ายหนวมแตะหนวมครับพยายามจะหวดซ้ายหน้าแล้วก็ขวาหลังของธนูเงิน ทีบครับบั้งไฟโก้นี่นิ่งเหลือเกินวันนี้ครับ
พยายามจะตั้งแขนตั้งขาแล้วก็มีกระซิบข้างหูเบาๆครับแต่ว่าเราอ่านปากออกครับว่าพอแล้วพอแล้วครับเรื่องอะไรจะพอแล้วครับ
อ่า
ธนูเงินก็คงจะคิดอย่างนั้นครับ
<laughs>
อ่าขยับถึงตัวตีได้ไหมครับมา
อ่า
ต้องสร้างจังหวะนะครับธนูเงิน
ไม่มีพอแล้วครับเมืองพอไม่มีเมืองพลมีอยู่ขอนแก่นนะธนูเงิน แพ้ชนะไม่รู้แล้วครับเต็มที่ไว้ก่อนครับต่อยไม่โดนแต่เตะโดนครับ อ่า บังไฟโก้ทีบ ถอยฉากออกไปครับเกมคุมสถานการณ์ครับแต่ว่าหน่วยมวยอยู่ทรงนี้ตลอดครับ เกมรับของน้ำเงินครับดักแทงดอกนี้
พยายามจะต่อยซ้ายครับ ก็เสี่ยงที่หมัดแล้วครับตอนนี้ เวลายิ่งเหลือน้อยมันก็ยิ่งบีบหัวใจครับธนูเงิน สับไม่สับต่อยไม่ต่อย สายหน้าหลุดครับ บั้งไฟโก้ก็แหมก็พยายามจะบอกนะพอครับคือก็เสียวเหมือนกันแหละครับคือถ้าเกิดธนูเงินไม่พอตัวเองก็เรียกว่าหวั่นใจอยู่เหมือนกัน
อ่า ไม่ยอมอยู่แล้วครับ ให้มันถึงที่สุดแล้วครับหยุดที่เสียงระฆังไปเลยฮะ นี่คือยอดมวยรุ่นเล็กครับ ธนูเงิน จากน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษครับบั้งไฟโก้มุกดาหาร น่ามองหน้ารู้ใจแล้วนะมวยตอนนี้ครับเสียงกองเชียร์เงียบแล้วคุณป๋อง เป็นคู่แรกคู่เปิดหัวครับ ออกสตาร์ทมาตั้งแต่ยกหนึ่ง ก็เกมเร่งยันยกสุดท้ายแล้วครับทางด้านธนูเงิน
หัวใจต้องมาก่อน ยังไม่หมดเวลาก็ยังมีความหวังครับแต่ว่าเจอถีบลูกนี้ หมดยกสุดท้ายครับโอ้ยอดเยี่ยมนะครับจะว่าไปแล้วนี่ถือว่าเดินจนแทบจะวินาทีสุดท้ายเลยครับธนูเงินเกียรติชัชนันท์
อ๋อ ครับ อ่าเวลาต่อยยกห้านี่เห็นพองใหญ่เลยนะครับน้ำเงิน อ่าละครับด้วยเกมกีฬาครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะดูคะแนนทั้งสามท่านก่อนครับวิวัฒน์บุญยังก่อนชูมือ
เนี่ยครับวิวัฒน์บุญยังครับรวบรวมคะแนนครับแล้วก็ชูมือไปที่น้ำเงินครับ บั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษหรือว่าไซมูลสนุกเกอร์คลับนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนธนูเงินเกียรติชัชนันท์ครับ